เอส ซี ที Present
สโนไวท์ไปโรงเรียน ณ เมืองเมืองหนึ่ง น้องกระต่าย เราไปเที่ยวในป่ากันไหม
ไปไปไป พระราชาเสด็จแล้ว เฮ้ยสโนไวท์ลูกรัก ลูกกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังไปเล่นในป่ากับพี่กระต่ายเพคะ
ไม่ ลูกจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ลูกจะเที่ยววิ่งเล่นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ลูกจะต้องช่วยพ่อปกครองบ้านเมืองบ้าง
เอ๊ะ เราจะให้ลูกทำอย่างไรล่ะเพคะ
ถ้าอย่างนั้นลูกก็ต้องไปเรียนหนังสือแล้วกลับมาพัฒนาบ้านเมืองเรา
เอ๊ะ เรียน เรียนอะไร แล้วเรียนที่ไหนล่ะเพคะ
ถ้าอย่างนั้น เราไปเลือกกันเลย ญี่ปุ่น
ไม่อะเพคะ
ไทย
อะ ไปไปไป อันนี้ลูกชอบ ไปประเทศไทยเพคะ
งั้นไปกันเลย go go go
ฟิว ถึงแล้วประเทศไทย
สวัสดีค่ะเจ้าหญิงสโนไวท์ดิฉันชื่อด็อกเตอร์อ้อยใจ เป็นตัวแทนพาเจ้าหญิงไปโรงเรียนเพคะ
โอ๊ยโรงเรียนเหรอ ไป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 กันเลย เราอยากไปโรงเรียน ถึงแล้วโรงเรียน เอ๊ะว่าแต่เรามาทำอะไรกันที่โรงเรียนเหรอคะพี่อ้อยใจ
อ๋อ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การศึกษาของประเทศไทยค่ะ
โอ้ยโยโยการศึกษา การศึกษาคืออะไรเหรอคะพี่อ้อยใจ
ตามมาตรา สี่ ในพระราชบัญญัติการศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฉบับแก้ไขปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ให้ความหมายของการศึกษาว่า กระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ การฝึก การอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรม การสร้างสรรค์จรรโลง ความก้าวหน้าทางวิชาการ การสร้างองค์ความรู้อันเกิดจากการจัดสภาพแวดล้อม สังคม การเรียนรู้ และปัจจัยเกื้อหนุน เพื่อให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต
อืม แล้วในพรบฉบับนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
พระราชบัญญัติการศึกษามีทั้งหมด เก้า หมวด เรามาดูกันเลยค่ะ
หมวดหนึ่ง ความมุ่งหมายและหลักการ มาตราแปด
การจัดการศึกษาให้ยึดหลักดังนี้ เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และการพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง
หมวดสอง สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา มาตราสิบ
การจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิ์และโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลย
มาตราสิบสาม
บิดามารดาหรือผู้ปกครองมีสิทธิได้รับสิทธิประโยชน์ ดังนี้ เงินอุดหนุนจากรัฐบาล และการลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีค่าใช้จ่าย
หมวดสาม ระบบการศึกษา มาตราสิบห้า
การจัดการศึกษามีทั้งหมด สาม รูปแบบ คือ การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ
มาตราสิบหก
การศึกษาในระบบมีทั้งหมด สอง ระดับ คือ การศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับอุดมศึกษา การศึกษาระดับอุดมศึกษาแบ่งเป็นสองระดับด้วยกันค่ะ คือระดับต่ำกว่าปริญญา และระดับปริญญา
หมวดสี่ แนวการจัดการศึกษา มาตรายี่สิบสอง
การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ
มาตรายี่สิบเจ็ด
ให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อความเป็นไทย ความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ การดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพ ตลอดจนเพื่อการศึกษาต่อ
หมวดห้า การบริหารและการจัดการศึกษา มาตราสี่สิบเอ็ด
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีสิทธิจัดการศึกษาในระดับใดระดับหนึ่ง หรือทุกระดับตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น
หมวด หก มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา มาตรา สี่สิบเจ็ด
ให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ ประกอบด้วย ระบบการประกันคุณภาพภายใน และระบบการประกันคุณภาพภายนอก ระบบ หลักเกณฑ์ และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
หมวด เจ็ด ครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา มาตรา ห้าสิบสอง
ให้กระทรวงส่งเสริมให้มีระบบกระบวนการผลิต การพัฒนาครูคณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐานที่เหมาะสมกับการเป็นวิชาชีพชั้นสูง
หมวด แปด ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มาตรา ห้าสิบแปด
ให้มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนด้านงบประมาณ การเงิน และทรัพย์สิน ทั้งจากรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคคล ครอบครัว ชุมชน และต่างประเทศ มาใช้จัดการศึกษา
หมวด เก้า เทคโนโลยีการศึกษา มาตรา หกสิบสาม
รัฐต้องจัดสรรคลื่นความถี่สื่อตัวนำ และโครงสร้างพื้นฐานอื่นที่จำเป็นต่อการส่งวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ วิทยุโทรคมนาคม และการสื่อสารอื่น เพื่อใช้ประโยชน์สำหรับการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัย การทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมตามความจำเป็น
โห เยอะจัง แล้วอย่างนี้คุณครูจะรู้ได้ยังไงเหรอคะว่าควรสอนอะไรให้กับนักเรียนบ้าง
อ๋อ กระทรวงศึกษาธิการก็จะมีหลักสูตรแกนกลางมาให้ไงจ๊ะ
เอิมแล้วหลักสูตรแกนกลางนี่มีอะไรบ้างอะคะ
อ๋อ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีวิสัยทัศน์ที่จะมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจ็ดคติที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ
สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน
มีทั้งหมด ห้า ประการ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี
คุณลักษณะอันพึงประสงค์
เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ในฐานะเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก มีดังนี้ รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ
มาตรฐานการเรียนรู้
การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความสมดุล ต้องคำนึงถึงหลักพัฒนาการทางสมองและพหุปัญญา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงกำหนดให้ผู้เรียนเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง ภาษาไทย สอง คณิตศาสตร์ สาม วิทยาศาสตร์ สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ ภาษาต่างประเทศ และการงานอาชีพและเทคโนโลยี
ระดับการศึกษา
หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดระดับการศึกษาเป็น สาม ระดับ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และ สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
โห กว่าที่คุณครูคนหนึ่งจะสอนได้นี่ยากจังเลยนะคะ
อ๋อไม่ยากหรอก ก็หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะ ได้ตัวกำหนดตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางมาให้ อย่างกลุ่มสาระของด็อกเตอร์ก็คือกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ก็จะมีทั้งหมด แปด สาระ สาระที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตกับกระบวนการดำรงชีวิต สาระที่สอง ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สาระที่สาม สารและสมบัติของสาร สาระที่สี่ แรงและการเคลื่อนที่ สาระที่ห้า พลังงาน สาระที่หก กระบวนการการเปลี่ยนแปลงของโลก สาระที่เจ็ด ดาราศาสตร์และอวกาศ สาระสุดท้าย ธรรมชาติของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งในแต่ละสาระเขาก็จะมีกำหนดตารางมาให้ ซึ่งในแต่ละตารางนะเขาก็จะกำหนดให้มีช่วงชั้น ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางมาให้ อย่างนี้ชั้นป หก ตัวชี้วัดที่หนึ่งก็คือการอธิบายการเจริญเติบโตของมนุษย์จากวัยแรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่ สาระการเรียนรู้แกนกลางก็จะเป็นมนุษย์มีการเจริญเติบโตและมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายตั้งแต่แรกเกิดจนเป็นผู้ใหญ่
อืมสโนต้องขอบคุณพี่อ้อยใจมากเลยนะคะ ที่ให้ความรู้กับสโนในวันนี้สโนเนี่ยจะเอาความรู้ที่ได้ไปพัฒนาระบบการศึกษาในประเทศของสโน
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ยินดีมากเลย
ฟิว
กลับบ้านดีกว่า ถึงบ้านแล้ว จบค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ กว่าจะมาเป็นสโนไวท์ไปโรงเรียนของพวกเรา ชะเดงชะเดงชะเดงวิววิววิว
จัดทำโดย นางสาวนิรชา โภคสวัสดิ์ นางสาวสโรชา แสงสว่าง นางสาว WIMONCHAT POOSRITAN และนางสาวโสภิดางามจริต
เฮ้